จะพาแบรนด์ที่มาให้ผมขายของให้ไปให้ถึง
สู้นะ สู้นะน้องนะ สู้ คนนี่แหละสำคัญที่สุด ไปแล้ว
ต้องบอกว่างานนี้ค่ะทำเอาทางด้านคุณเชนธนาค่ะถึงกับปล่อยโฮออกมาเลยหลังจากที่ดารารุ่นใหญ่ค่ะบุกเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจถึงขั้นกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยค่ะหลังจากที่ทำงานหาเงินปลดหนี้มาแบบไม่พักจึงมีการมาให้กำลังใจกันค่ะต้องบอกว่าสู้ไม่ถอยจริงๆค่ะสำหรับอดีตดารานักร้องคนดังอย่างคุณเชนธนาไตรฉัตรค่ะหรือว่าเชนธนาเจ้าของธุรกิจแบรนด์ดังค่ะที่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะคุณเชนเองเนี่ยก็เดินหน้าทำงานไลฟ์สดใน TikTok ค่ะหาเงินมาใช้หนี้ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจคุณเชนเยอะมากๆแล้วต่างก็ชื่นชมคุณเชนค่ะที่สู้ไม่ถอยทำงานไม่หยุดทำงานแบบหนักมากๆแม้ว่าหนี้สินของตนเองเนี่ยค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีค่ะซึ่งล่าสุดค่ะคุณบันเทิงรุ่นใหญ่อย่างคุณหนูแหม่มสุริวิภาค่ะก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจและมีการโอบกอดคุณเชนค่ะพร้อมกับบอกว่าสู้ๆนะสู้ๆนะน้องสู้ๆมันต้องสู้ชีวิตเรามาไกลขนาดนี้พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามีช่องไหนที่สามารถเข้ามาแทรกในชีวิตเชนได้พี่จะเข้ามาให้โทรเรียกหาพี่ได้เสมออยากให้พี่มาทำอะไรแล้วเรามาทำด้วยกันเนาะรักรักเชนซึ่งต้องบอกว่างานนี้เนี่ยทำเอาทางด้านคุณเชนธนาค่ะถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และทางด้านคุณหนูแหม่มค่ะยังมีการบอกกับทุกคนต่อค่ะว่าบางคนมองว่าอ่อนแอหรอร้องไห้แต่เขาบอกว่าความจริงเนี่ยไม่ใช่ถึงเวลาที่คุณเชนจะพักความเข้มแข็งของตัวเองเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วลุกขึ้นมาซึ่งน้ำตานี้เป็นน้ำตาที่ขออนุญาตพักความเข้มแข็งไว้แล้วคืนนี้ลุกมาสู้ต่อมันเป็นน้ำตาของนักสู้ซึ่งก็บอกว่านอกจากคุณเชนเองเนี่ยจะกลั้นน้ำตาเรื่องนี้ไว้ไม่อยู่แล้วค่ะแฟนๆเองต่างก็ซาบซึ้งใจที่ทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างคุณหนูแหม่มเนี่ยเข้ามาโอบกอดแล้วก็ให้กำลังใจคุณเชนในวันที่ล้มลงค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆในวงการบันเทิงค่ะที่ในวันที่ล้มลงเนี่ยแต่ก็ยังมีเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะที่ยังช่วย support ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เองอะค่ะคุณเชนธนาเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะต้องบอกว่าเป็นการที่ทำให้หลายคนตกใจมากๆหลังจากที่คุณเชนเนี่ยลุกขึ้นมาแต่งหญิงขายชุดชั้นในสตรีพร้อมกับคุณเจมส์ภรรยาค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าลงทุนสุดๆค่ะสวมวิกแต่งเป็นผู้หญิงแล้วก็จัดเต็มเพื่อโชว์ทดลองคุณภาพให้กับลูกค้าเห็นค่ะแบบไม่มีเขินอายเลยจนหลายๆคนเนี่ยถึงกับบอกว่าคุณเชนค่ะสู้ชีวิตมากๆแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยขณะที่คุณเชนเองก็ได้มีการแชร์ข่าวของตัวเองที่แต่งหญิงไลฟ์ขายของพร้อมกับบอกเขาว่าเซนนิโกะค่ะซึ่งก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามาชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจคุณเชนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะและก่อนหน้านี้ค่ะคุณเชนธนาเนี่ยเพิ่งได้ไปออกรายการแฉค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยดีมาโดยตลอดเลยโดยเฉพาะในปี 2563 เป็นช่วงที่ชีวิตดีที่สุด ปิดยอดขายได้ประมาณ 2,000 กว่าล้าน ได้กำไร 89 ล้าน แต่มาเจอจุดเปลี่ยนในตอนปี 2564 ด้วยความที่เขาบอกว่าตัวเขาค่ะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการประมูลช่อง จึงมีการเซ็นสัญญาซื้อสัมปทานไป 4 ช่อง ช่องละ 100 ล้านบาท ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ 400 ล้านบาท เหมาทั้งปี แต่ปรากฏว่าเรตติ้งช่องมันสวิงค่ะ ซึ่งตอนไปเซ็นเนี่ยคุณเชนก็บอกว่าบางช่องเซ็นไป 100-200 ล้าน และเขามีการเปลี่ยนเส้นเราไปอยู่เส้นอื่น เป็นแบบนั้นอยู่ 2-3 ช่อง แต่ถึงแม้ว่าจะโดนเปลี่ยนเส้นทางไปแบบนั้น คุณเชนก็บอกก็ยังใจสู้ แล้วคนน้อยก็สู้ขายยังไงก็ได้ให้ได้ทุน ให้ขายเพิ่มกำไรน้อยขายมากขายขาดทุนให้น้อยที่สุด ซึ่งเขาบอกว่าก่อนที่มันจะมาเป็นข่าวพลุแตกพังปีที่แล้วเขาเลยบอกว่าก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ แล้วคุณเชนธนาค่ะก็บอกว่าทุกวันนี้ค่ะตัวเขาเนี่ยโอนจ่ายเจ้าหนี้ค่ะเจ้าละ10,000 ถึง 20,000 บาทให้กับเจ้าหนี้ทุกวันมาเป็นระยะเวลาครึ่งปี ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจมาเขาบอกว่าไม่เคยได้พักเลย แต่อย่างดีที่มีลูกมีครอบครัว เหมือนกับว่าเป็นการชาร์จแบตเป็น power bank ให้เขาไปในตัว แล้วเมื่อถามว่าหาเงินมาได้แล้วต้องหักเงินไว้ละ10,000 20,000 ต่อบาท ซึ่งตัวคุณเชนเนี่ยก็บอกว่าทุกวันนี้ค่ะเวลาหาเงินมาได้เนี่ยขายของไลฟ์สดเนี่ยก็คือต้องหักไว้วันละ10,000 20,000 เพื่อที่จะจ่ายให้กับเจ้าหนี้ในทุกๆวันด้วย และทุกวันนี้ค่ะเขาก็บอกว่าข้าวที่กินได้อยู่ได้เนี่ยก็มาจากค่าดอกกุหลาบใน TikTok ที่ไลฟ์สด ซึ่งเขาบอกว่าในตอนแรกค่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้เท่าไหร่เพราะตอนที่ไลฟ์มาเนี่ยไม่ได้ดู แต่พอจบเงินมาเขาก็บอกว่าก็ได้มาสักวันละ 2-3 พันเป็นเหมือนกับค่าคอมจากการไลฟ์สด ก็พอพาลูกไปเซเว่นไปซื้อขนมกิน ซึ่งเขาบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่เขารู้สึกแย่ที่สุดก็คือวันที่พี่เลี้ยงของลูกๆเนี่ยโทรมาบอกว่าแก๊สที่บ้านหมด ลูกแฝด3คนเนี่ยต้องกินไข่เจียวเพื่อไม่ให้สารอาหารหมด แต่ว่าทางพี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าแก๊สหมดไม่มีแก๊สที่จะทอดไข่ให้ลูก ซึ่งวันนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะยืมเงินใครแล้ว ก็เลยไปเปิดดูได้ค่าดอกไม้จากการไลฟ์สดใน TikTok มา 700 บาท จึงนำไปให้พี่เลี้ยงเนี่ยเติมแก๊สเพื่อที่จะมาทอดไข่ให้ลูกกิน
จะพาแบรนด์ที่มาให้ผมขายของให้เนี่ยไปให้ถึง
สู้นะ สู้นะน้องนะ สู้ สู้สู้สู้
อ่ะพูดสิพูดสิ
สู้สู้สู้มันต้องสู้เว้ย ชีวิตเรามาไกลขนาดนี้แล้วเนาะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ ไม่รู้ว่ามีช่องไหนหลืบไหนที่สามารถเข้ามาแทรก ในชีวิตเชนได้พี่เข้ามา ให้โทรเรียกหาพี่ได้เสมอ อยากให้พี่มาทำอะไร ขายของหรือไม่ขายของหารูให้พี่หาหลืบให้พี่ แล้วเรามาทำด้วยกันเนาะเนาะ รักรักเชน รัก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 ไปละ
ไม่ได้แล้วตอนนี้
รัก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 
นะ ไม่ได้เลยคือช่วงนี้จะแบบ sensitive
ต่อมแม่ก็จะแตกด้วยต่อมแม่ก็จะแตกด้วย
ใจ
ลบไปลบไปเอาน้องลบไปเอาน้องลบไป
ไปดีกว่า
ไปแล้ว
ไปแล้วบ๊าย บาย
bye bye อันนี้คือไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งกด บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอ่อนแอเหรอวะร้องไห้ ไม่ ถึงเวลาที่เชนจะพักความเข้มแข็งของตัวเองไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวลุกขึ้นมา น้ำตาอันเนี้ยมันเป็นน้ำตาของขออนุญาตพักความเข้มแข็งไว้แป๊บหนึ่งแล้วคืนนี้สู้กันใหม่นี่มันต้องอย่างนี้
โอเค
โอเค
ไปแล้วเจอกันคืนนี้นะครับสู้ต่อ
สวัสดีครั บ bye bye
บ๊ายบาย
น้ำตาของนักสู้น้ำตาของนักสู้ เชนบอกเป็นเหรอ
ไม่เป็นครับ
ทำไม่ได้อายฝรั่งนะเราเคยเห็นรายการฝรั่งอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัดเหมือนส้มโอเลย
พี่ต๊อบมันสุกหรือยัง
ไม่
ได้กินกี่โมง
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ส่งได้ส่งได้
มันมีเนื้อมันออกมา
เมื่อกี้เราตัดหัว
เออ เออ
โจ๊ก
เฮ้ย
เราขออันนี้
Happy birthday to you.
มา นะคะ
Happy birthday, Happy birthday.
รักมากดีเขาเลือกเค้ก
พี่หนูแหม่มวันนี้ถือว่าเป็นคุณแม่ผมในวงการแล้วกันนะ
ขอให้คุณแม่แข็งแรงและทุกวินาทีของความแข็งแรงแฝงไปด้วยความสุขขอให้ถ่ายทอดความแข็งแรงและความสุขนั้นไปยังเชนและครอบครัว
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. บ้านนี้เขาน่ารักเนาะเขาให้กำลังใจกันในทุก moment เนาะจริงๆกำลังใจในครอบครัวนี่แหละสำคัญที่สุด ไปละ
ไม่ได้แล้วตอนนี้
ต่อ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์